Hi คุณมิถุน แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 82 ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ผู้ที่เกิด 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนในช่วงลูปครึ่งแรกของตุลา 64 กันดีกว่าว่า คุณมิถุนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วจะเป็นไงบ้างนะ ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณนะหนึ่งถ้วย ว้าว อาจมีการตกลงปลงใจนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขยายพลังงานต่อดูดีทีเดียว Ace of Swords Page of Swords เด็กถือดาบ ขยายพลังงานต่อ King of Wands อาจจะมีใครบางคนต้องการความชัดเจนใน relationship สรุปจะเอายังไง สรุปจะเลือกใครนะเจ็ดดาบ มีใครบางคนไม่ได้คุยคนเดียว ไม่ได้คบคนเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ แล้วก็คนที่คุยก็น่าจะไม่เหมือนกันด้วย อาจจะทรงพลังงานแบบแตกต่างกันทั้งช่วงวัยแล้วก็นิสัยนะคะเจ็ดไม้เท้าหกไม้เท้า เอาล่ะ เก้าเหรียญ แสดงว่าคุณมิถุนที่มีคนคุย ดูทรงพลังงานแล้วน่าจะดูดูอยู่เลือกเลือกอยู่ชอบชอบอยู่ว่าจะใครนะ แต่ดูเหมือนคนที่คุณคุยด้วยเขาจะไม่ใจเย็นเหมือนคุณมิถุนแหละนะคะ ดูเหมือนเขาก็จะต้องการความชัดเจน หรือคุณมิถุนนั่นแหละที่ต้องการความชัดเจนว่าสรุปแล้วเขาจะเลือกใคร เลือกคุณมิถุนหรือว่าเอายังไงนะคะ ถ้าว่าไม่ชัดเจนฉันไปนะ ไม่อยู่เป็น choice นะ อะไรอย่างนี้นะคะ justice ชั่งใจคิดพิจารณานะ เนี่ยพลังงานคุณมิถุนมาตรงนี้จริงๆ ต้องเลือกแล้วนะคะ ต้องเลือกแล้วว่าจะใครนะ Page of Cups เด็ก มีเพจมีเด็กถือดาบเด็กถือถ้วยนะคะ เป็นลักษณะของเด็กเข้ามาแล้วเขาอาจจะใจร้อนน่ะ เด็กคนนี้นะคะ ถ้าคุณมิถุนเนี่ยคบกับใครบางคนแล้ว มีเด็กเข้ามาในฝั่งของเขา มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงนะ เช่น เด็กอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนไปนะคะ แล้วทำให้คุณมิถุนกับเขาเนี่ย มีปัญหาปากเสียงกัน เพราะว่ามีเจ็ดดาบ คือมันมีใครบางคนแอบทำลับหลังใครบางคนด้วยนะคะ8ไม้เท้า อาจจะมีการบล็อกเพราะว่าพลังงานคุณมิถุนยังดีอยู่นะ ยังไม่เสียนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย อาจจะตัดใครบางคนแล้วเหลือใครบางคนก็ได้นะคะ The Sun บล็อกแล้วอาจจะดีเพราะว่า มีใครบางคนค่อนข้างงี่เง่าในพลังงานนะคะ มีความเป็นเด็กเอาแต่ใจชอบหาเรื่องขี้หึง บริหารเสน่ห์แต่ในทางกลับกันคุณมิถุนรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับคนคนนี้คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะทีนี้แม่มดจะขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ4เหรียญ คุณมิถุนยังไม่ได้ปักหมุดปักธงที่ใครซะทีเดียวนะคะเพราะว่า พลังงานดูยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะ Triumph มันเป็นพลังงานที่ หวือหวาแต่ ไม่มีคุณภาพนะคะนี่ไงสามไม้เท้าเนี่ยหวือหวาแต่ไม่มีคุณภาพเพราะว่ามันมีการซ้อนของใครบางคน คุณมิถุนก็อาจจะรักเขาแหละแต่ความรักเนี้ยมันไม่สามารถจะไปต่อได้แบบ smooth เนื่องจากว่าเขาก็เป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์มีความเป็นเด็กมีความเจ้าชู้เนี่ยนะคะซึ่ง คุณมิถุน เอาชีวิตไปฝากเขาไม่ได้อะคนคนนี้นะ หรือในทางกลับกันคุณยังต้องดูแลเขาอยู่เลยแล้วเขาจะดูแลคุณได้ยังไงนะคะอันนี้ก็ได้นะพลังงานแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วดูทรงแล้วคุณมิถุนต้องมีปากเสียงกับเขาแน่นอนและ อาจจะมีการบล็อกเพราะว่าไปจับโป๊ได้ว่าเขาแอบไปบริหารเสน่ห์หรือในทางกลับกันคุณมิถุนน่าจะมีใครบางคนเข้ามาก็ได้นะคะแล้วก็ เป็นพลังงานที่ ของเก่าก็ดูจะมีปัญหาแต่ น่าจะกำลังอยู่ในช่วงที่เลิกไม่เลิกแล้วมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะอันนี้ก็ได้แต่ในทั้งหมดทั้งมวลแล้วคุณมิถุนเหมือนกับจะพยายามที่จะต้องจัดการกับคนเก่าๆดูก่อนนะคะเพราะว่าดูทรงแล้วเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ เอาล่ะทรงพลังงานดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ยังไงก็ตามแต่นะทรงพลังงานของคุณมิถุนเนี่ยยังไม่ได้ปักหมุดปักธงก็แล้วกันนะคะและยังดูอยู่ นะคะว่าจะอะไรอย่างไรยังไงก็คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นใน EP นี้นะคะ ถ้าในกรณีที่ เป็นทรงอย่างนี้คุณมิถุนน่าจะ ปล่อย หลวมๆอยู่นะคะ เอาล่ะ เช็คต่อขอบคุณสำหรับ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 9,900 คนที่ติดตามในเพจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ ถามจากจักรวาลต่อ True Love มันจะต้องมีการคุยกันเคลียร์การเจรจาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของมือที่3ว่าอะไรอย่างไรยังไงนะคะหรือในเรื่องของ ใครบางคนที่คุณมิถุนไปรู้มานะ Chemistry นี่ไง เขาอาจจะไม่ได้มีคุณมิถุนคนเดียวอะแต่ว่าเข้ามาแบบหวือหวาแต่ดูไม่ค่อยมีคุณภาพ Release your ex อย่างที่บอกว่า คนใหม่คุณมิถุนยังไม่ได้ชัดเจนอะไร ส่วนคนเก่า คุณมิถุนจำเป็นที่ต้องจัดการให้ clean and clear ก่อนนะคะ Release your ex คือจัดการพลังงานเก่าๆก่อนนะคะ โดยเฉพาะยิ่งพลังงานที่มีความซ้อนนะเอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว ชาวส่องนะ แล้วก็ชาวมิถุนที่อยากรู้ว่าเขาจะอะไรยังไงกับคุณจากนี้ไปนะคะ สรุปเจตนาทั้งหมดทั้งมวลที่เขาพูดมาเขาพูดจริงหรือโกหกนะ ด้าน dark ใน dark เขาอะไรกับคุณกันแน่นะคะ เขาจะกลับมาไหมนะ ทั้งหมดทั้งมวลถ้าในกรณีที่บางคู่บางคนบล็อกไปแล้วนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้น ไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลยนะ คุณมิถุนแม่มดจะเป็นคนเล่าเรื่องคุณมิถุนให้คุณมิถุนฟังเอง inbox มาในเพจแม่มดSARAHหรือ ID Line นะคะ แม่มดใช้รูปอย่างเดียวนะ บอกพลังงานด้านมืดได้ทั้งหมดนะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้ซึ่งสำรับนี้ที่ทำให้แม่มดได้รีวิวดีมากๆ ลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่สัก 5 รีวิวจากหลายร้อยรีวิวคุณจะอยากคุยกับแม่มดSARAHนะ เอาล่ะ ขอถามครูบาอาจารย์หน่อยว่า ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวมิถุนที่มีคนคุยนะคะ คุณกับเขาน่าจะมีปากเสียงกันแหละนะคะ แต่ว่าดูทรงพลังงานแล้วมันเหมือนกับมันห่างกันไปช่วงหนึ่งแล้วก็มีการกลับมา หรือห่างกันไปด้วยเหตุผลใด ๆ ก็ตาม แต่ดูทรงแล้วมันเหมือนมีมือที่3เข้ามาแทรกก็ได้นะคะ แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่ในทางกลับกันก็ ตัวคุณมิถุนเองอ่ะด้วยตัวเองอ่ะพลังงานดีอยู่นะคะ ไม่เสียก็ไม่เป็นไรนะ ดูๆไปก่อนนะคะ ว่าคือคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่อะนะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวมิถุนที่มีคนคุย ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวมิถุนที่โสดนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะผู้ที่เกิด 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนายนนะ ชาวมิถุนที่โสดนะคะ ในครึ่งแรกของตุลา 64 เช็คพลังงานของคุณนะคะใน EP 82 นี้นะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดนะคะ ใบแรก นี่เลย Queen of Pentacles คุณมิถุนค่อนข้างเศร้ากับเรื่องราวที่ผ่านมาคือ อาจจะทำให้คุณเหนื่อยเพราะว่าเขาอาจจะมีความเป็นเด็กนะคะ เจ้าชู้บริหารเสน่ห์ Knight of Swords คุณกับเขาต้องมีปากเสียงกันแน่นอน คุณมี Knight of Swords ตรงนี้ แล้วคุณมี Page of Swords ตรงนี้ คุณต้องมีปากเสียงกันนะคะ ในเรื่องของ relationship นะ ในเรื่องของมือที่3หึงหวงนะคะ8ดาบ คุณมืด8ด้านกับความสัมพันธ์นี้นะ ไปต่อไม่ค่อยจะไหวนะคะ Page of Wands มือที่3อาจจะเข้ามาแทรกจากงานหรือการเรียนก็ได้นะคะ Justice มีการชั่งใจนะ คุณได้ Justice เหมือนกันเห็นไหม ยังไงคุณก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะใน EP นี้ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ต้องตัดสินใจแน่นอนนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนทั้งคนโสดและคนไม่โสด ในเรื่องของรักสามเศร้านะคะสามไม้เท้าเฮ้ยสามถ้วยนะ แม่มดเปิดพลังงานแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าพลังงานไม่เคยโกหก แล้วก็พลังงานปกติจะไม่เว่นเวอร์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยสามถ้วยกับสามไม้เท้า คุณเจอพลังงานนี้แน่นอนนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ใน EP 82 นี้นะ เอาล่ะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุน คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ Balance คุณกับเขาเหมือนศีลไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่อะนะคะ แล้วน่าจะเป็นพลังงานที่คุณมิถุนน่าจะเคยให้อภัยในเรื่องแบบนี้กับเขามาแล้ว แต่เขาก็ดูจะแก้ไขไม่ได้นะคะ ผิดเรื่องเดิมๆนะ พลังงานทรงแบบนั้นนะคะ Queen of Coins เผลอๆบางทีคุณมิถุนอาจจะเป็นสายเปย์เขาด้วยซ้ำแต่เขาก็ไม่เคยดีกับคุณจริง ๆ เลย ไม่เคยซื่อสัตย์นะคะ พลังงานสายเปย์มีอยู่นะ ห้าไม้เท้าคุณกับเขามีปากเสียงกันแน่นอนที่แม่มดบอก ต้องมีปากเสียงนะคะ ในเรื่องของมือที่3หึงหวงนะ ไม่ว่ามือที่3นั้นจะแทรกมาในทางคุณมิถุน หรือแทรกมาในทางเขาก็ตาม แต่มันเป็น ปัจจัยให้คุณกับเขาเนี่ยไปต่อกันไม่ได้ในแง่ของ ความสัมพันธ์นะคะ ความรักนะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะคะ ขอบคุณ 9,900 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณทุกรีวิวหลายร้อยรีวิวในเพจแม่มดSARAHแล้วก็ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ ถามจากจักรวาลขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสด Playfulness มีใครบางคนซุกซนแอบบริหารเสน่ห์แน่นะคะ เช็คต่อ อย่างที่แม่มดบอกว่ารักสนุกนะ เด็กนี่ไง children คุณดิวกับพลังงานที่มีความเป็นเด็กนะคะ เด็กเลี้ยงแกะนะ passion เข้ามาเจ้าชู้ขายฝัน เขาอาจจะเป็นเด็กนะคะ เข้ามาเจ้าชู้ขายฝันแต่ในทางกลับกันเขาอาจจะเป็นคนอื่นอยู่นะคะ แล้วคุณมิถุนอาจจะไปหลงคารมเขามาพักหนึ่งนะ อะไรประมาณนี้แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ก็คงจะรู้แล้วล่ะ ไม่งั้นก็คงไม่ไฟกันหรอกนะคะ สำหรับชาวส่องนะ แล้วก็ชาวมิถุนที่อยากรู้ด้าน dark ใน dark เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ หรือเขาจะกลับมาไหม หรือที่เขาพูดมามีอะไรจริงอะไรเท็จกันแน่นะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย แม่มดจะเป็นคนที่เล่าเรื่องคุณมิถุนให้คุณมิถุนฟัง โดยที่คุณมิถุนไม่ต้องเล่าอะไรเลยนะคะ add ไลน์ inbox มา หรือ แม่มด จะบอกว่าถ้ายังไงก็ตามแต่เนี่ย ในกรณีที่คุณมิถุนเนี่ยกับเขาเนี่ยนะคะ ยังอยู่ในภาวะ ที่ยังมีปากเสียงกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาด in relation แต่ถามหาความชัดเจนว่าจากนี้ไปเราคืออะไรนะคะ ลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดหลายร้อยรีวิวอ่านสัก5รีวิวดูในเพจแม่มดSARAHคุณจะอยากปรึกษาแม่มดSARAHนะ เอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ให้ดีกว่าสำรับนี่แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆนะคะ หลายร้อยรีวิวเลยลองเข้าไปอ่านสัก5รีวิวนะ คุณจะอยากคุยกับแม่นะ เอาล่ะ ยังไงพลังงานคุณมิถุนนะอย่างที่แม่มดบอกว่าพลังงานโดยส่วนตัวยังดีอยู่ไม่เสียนะคะทีนี้เพียงแต่ว่าอาจจะเป๋เสียทรงนิดนึงเพราะเด็กนะก็ move on นะคะถ้าในกรณีที่เขาไม่ชัดเจนหรือคบซ้อนปิดบังซ่อนเร้นนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็โสดหล่อสวยและรวยนะคะครูบาอาจารย์บอกอย่างนี้ยังไงเราเจอกันที่ EP 83 นะ See you นะชาวมิถุนีบรุย